สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่ใช้หนึ่งเสียงของท่านในการทำภารกิจคนไทยอยู่ในเวลานี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธ กับผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาให้สาระการเมือง ซึ่งวันนี้เราคงจะได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการค้า ระหว่างประเทศและการเมืองภายในประเทศ ท่านอมรินทร์คอมันครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ได้แล้วครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านมากนะครับที่ท่านให้เวลาในการที่จะ มาให้มุมมองสำคัญในฐานะที่วันนี้ถ้าพี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่า ประชาคมอาเซียนได้ถูกกระจายข่าวออกไปทั้งเด็กเล็กในโรงเรียนหลายที่แต่เมื่อมาดูการจัดนโยบายหรือการจัดงบประมาณของประเทศแล้ว โดยเน้นไปที่ประชานิยม ท่านมองว่าสถานะของประเทศไทยในการจัดงบประมาณลักษณะแบบนี้ ถ้าเข้าสู่ประชาคมอาเซียนจะเป็นยังไงครับ
ก่อนอื่นนะครับ ผมขอความกรุณาอาจารย์
ครับ
เพื่อเพื่อความกระจ่างของ ท่านผู้ ชมด้วย
ครับ
นะ ว่าที่รัฐบาลเขาได้ จัดงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนเนี่ยเขาจัดยังไงบ้าง
ครับ
อาจารย์ติดตามอยู่พอสมควรใช่ไหม
ครับ
ช่วยกรุณาเล่าให้ฟังหน่อยทั้งทั้งท่านผู้ชมและผมด้วยนะ
ครับ ครับ
เชิญนะ
คือคือในแง่ของการจัดงบประมาณส่วนใหญ่ที่ออกไปในสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยจะไปในเชิงทางด้านการลงทุนทางเศรษฐกิจ และขณะเดียวกันภายในประเทศก็จะเป็นเรื่องของประชานิยมที่พยายามจะให้คนไทยเนี่ยเริ่มศึกษาภาษาอังกฤษ
เอาเอา
เริ่มศึกษาภาษาต่างประเทศครับ
เอาเอาสองเรื่องนี้ก่อน
ครับ
นะครับ
ครับ
คือก่อนอื่นเนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะตอบสองสองคำถามเนี่ย
ครับ
นะครับ ในฐานะที่ตัวผมเองเนี่ยมีส่วนใกล้ชิด นะ
ครับ
หรือพูดง่ายๆคือเป็นลูกหลานของผู้ที่ก่อตั้งสมาคมอาเซียนขึ้นมา แล้วก็ตอนที่ตอนนั้นก็โตพอรู้เรื่องรู้ราวมากมายได้แล้ว
ครับ
พอเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะ ก็ได้เห็นว่า ได้ติดตามแล้วก็ได้เห็นว่า เป้าหมายของการ สร้างสมาคมอาเซียนขึ้นมานั้นสมัยนั้น
ครับ
นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อ เพื่อ ความผาสุกของประชาชนคนไทยและความมั่นคงของประเทศ
ครับ
รวมทั้ง ประชาชนในภูมิภาคส่วนนี้ นะครับ ไม่ได้ตั้งมาเพื่อที่จะทำร้ายคนไทย
ครับ
หรือหรือไม่ได้สร้างตั้งมาเพื่อที่จะ ทำให้ความมั่นคงของประเทศ คลอนแคลน เหมือนอย่างที่ในยุคหลังๆในรัฐบาลไม่กี่รัฐบาลที่ผ่านมานี่ ตอนปัจจุบันนี้นะ
ครับ
ที่ได้กำลังกระทำกันอยู่ คือต่างกันเลยนะครับ
คือในในยุคที่มีการริเริ่มเนี่ยเป็นเป็นยุคที่ประเทศไทยเมื่อเทียบกับภูมิภาคในอาเซียนประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีความเข้มแข็ง
นี่เริ่มนะ
ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง
คือ คือคือคือในยุคนั้นนะนะครับ
ครับ
ที่ก่อตั้งอาเซียนขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เป็นยุคที่ภูมิภาคนี้เนี่ยกำลังเผชิญ เผชิญปัญหา
ครับ
ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านความมั่นคง นะครับ แต่ทางด้านเศรษฐกิจกับประชาชนยังยากจนข้นแค้นอยู่เยอะสมัยนั้นนะฮะทางด้านความมั่นคงนั้นก็เกิดจาก
ครับ
การที่ ฝ่ายลัทธิไอ้ คอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์ครับครับ
นะ กับลัทธิ อะไรล่ะพวกที่อ้างว่าประชาธิปไตยอ่ะนะ
ประชาธิปไตยครับ
หรือลัทธินายทุนนะครับมันกำลังสู้กัน นะฮะและประการที่สามก็คือ ประเทศในภูมิภาคนี้เนี่ย มีการขัดแย้งกันทางด้านดินแดน นะครับเช่นดินแดนซาบ้าเป็นต้น
ครับ
นะฮะ ก็ก็เกือบจะรบกัน นะครับ และในสมัยนั้นน่ะเป็นสมัยยุครัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นะฮะ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ ท่าน พันเอกพิเศษดรถนัดคอมันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
นะ ท่านก็ใช้ความรู้ความสามารถของท่านและความรับผิดชอบที่มีต่อบ้านเมือง และหน้าที่นั้นนะ ก็พยายามรวบรวมนะครับ ผู้นำของประเทศ ในภูมิภาคนี้
ครับ
นะห้าประเทศเนี่ยนะครับรวมทั้งประเทศที่มีการจะมีการรบกันจะทะเลาะกันด้วยนะไอ้เรื่องการแบ่งแยกดินแดนซาบ้าตอนนั้นนะฮะ
ครับซาบะนี่เป็นในช่วงของประเทศไหนครับ
ให้เข้ามา
ประเทศ
ซาบ้านี่ระหว่าง มาเลกับอินโดนีเซียถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ ครับ
อาจจะมีฟิลิปปินส์เข้ามาด้วยหน่อยนะครับก็ก็ก็นั่นไป
ครับ
ทีนี้ข้อสำคัญคือท่านก็ท่านก็เชิญรวมสามท่าน ห้าห้าประเทศเนี่ยนะ มามามาตั้งสมาคมอาอาสา
ครับ
ซึ่งผู้ รัฐมนตรีต่างประเทศในสมัยนั้นซึ่งผมก็เห็นกับตาเพราะผมอยู่ใกล้ชิดนะฮะ ก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก นะครับเหมือนอย่างกับพี่น้องกันเลย
ครับ
เออนะมีอะไรก็พูดกันได้รู้เรื่องนะแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งสร้างอะไรต่ออะไรต่างๆช่วยเหลือกันดี
ครับ
อันนี้ก็คือหลักการนะครับ คือไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องการ แล้วก็ให้มีความร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจด้วย แต่ไม่ได้เปิดเสรีบ้าๆบอๆอย่างที่ที่ก็ทำกันเนี่ยหรือกำลังจะทำกันอยู่
ครับ
นะฮะ
ครับ
การค้าก็มีกันอยู่แล้วนะครับหรือผมจะยกตัวอย่างให้ที่เกี่ยวข้องกับผมเลย
ครับ
นะ ในยุคนั้นน่ะผมก็เพิ่งทำงานใหม่ๆทำงานเกี่ยวกับบริษัทพาณิชย์นาวีนะ ทางทาง ทางท่านถนัดก็เป็นคนเป็นผู้ที่ ให้มีการร่วมมือกันระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย
ครับ
นะครับ สร้างกองเรือ ไปค้าขายที่อเมริกาเป็นเรือธงไทยเลย
ครับ
นะฮะสมัยนั้นเป็นสมัยแรกตั้งแต่มีประเทศไทยมานะที่มีเรือ ธงไทยนะครับแล้วก็ขนของไปอเมริกาแล้วขนของจากอเมริกามาไทย นะฮะซึ่งตอนนั้นผมก็ทำอยู่ ทำแล้วตอนนั้นท่านอาดัมมาริกรัฐมนตรีต่างประเทศ ของอินโดนีเซีย นะก็ไปนั่งประชุมด้วยผมก็นั่งอยู่ด้วย
ครับ
นะที่โรงแรมใหญ่ที่นิวยอร์กกันนะฮะเพื่อที่จะร่วมมือกันอะไรต่ออะไรกัน รวมและรวมอันนั้นด้วยคือ มีความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจมันมีมาตลอดแล้วจนทุกวันนี้ขนาดยังไม่ได้เปิดเสรีการค้าเอ้ยไม่ใช่เสรี รวมรวมอาเซียนอะไรเนี่ยนะ
อาเซียน อาเซียนครับ
เขาก็ค้าขายผมก็ขนของไปอินโดนีเซียขนของไปเวียดนามขนของไปไหนไปขายนะครับใส่เรือไปนะฮะมันก็มีอยู่แล้วอ่ะนะฮะมาเสียเงินเสียทองแล้วจะทำให้คนไทยแย่อีกยิ่งเปิดเสรีมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ
อย่างที่เขาทำกันนะฮะ อันนี้ก็จะทีนี้ก็จะมาถึงคำตอบ <laughs> คำถามของคุณนะ
ครับ
นะครับคือเรื่องเรื่องเศรษฐกิจ นะที่จะให้คนไทยไปลงทุนที่นู่นที่นี่นะนะ
ครับ
ในในในต่างประเทศนะในประเทศอาเซียนนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าประเทศอาเซียนต่างๆที่เขามีผู้นำที่มีดีมีความรักชาตินะเขาก็ต้องปกป้องรักษาผลประโยชน์คนในชาติเขาเหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่าคนไทยจะเข้าไปทำนู่นทำนี่ได้
ครับ
นะขนาดพม่าเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยก็จับคนไทยเป็นร้อยนะที่ไปตัดป่าเขาอะ
เก้าสิบสองคนครับ
แล้วเออเก้าสิบสองคนใช่ไหมเขาก็จับนะฮะเขาก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของเขานะครับนั่นว่าเขาเป็นอาเซียน
ครับ
นะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดคือ เอ่อ ประเทศไทยเราเนี่ยการทำกินของคนไทยนะครับความพร้อมที่เราจะเปิดประตูบ้านของเราเนี่ยมันยังไม่มี นะครับ นับตั้งแต่กิจการธนาคาร
ครับ
ก็ตกอยู่ในมือของต่างชาติไปเกือบหมดแล้ว นะครับซึ่งเป็นเส้นโลหิตทางเศรษฐกิจนะแล้วไทยคิดว่าจะไปเปิดไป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 เปิดไอ้อะไรนะ ไปเปิดไอ้ธนาคารต่างประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
มันฝันนะ นะ อันอันที่สองเกี่ยวกับไอ้อสังหาริมทรัพย์
ครับ
ต่างชาติก็เข้ามาครอบงำอยู่เยอะนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วต่างชาติเราเข้ามาถือ กรรมสิทธิ์ที่ดินนะ หนึ่งในสามของประเทศแล้ววันนี้
ครับ
นะฮะ ประการที่สี่ภาคบริการต่างชาติเข้ามาครอบงำ อันที่ห้าก็คือเรื่องเกี่ยวกับค้าปลีกค้าส่ง คนไทยวันนี้แทบจะตายหมดทุกซอกทุก มุมของแผ่นดิน นะครับเพราะไอ้ทุนข้ามชาติเนี่ยมันเข้ามาแย่งการทำกิน
ครับ
คนไทยก็จนลงทุกวัน นะครับ แล้วเราจะ แล้วเราเหมือนกับบ้านเราบ้านเราจนนะจนดักดานเลย
ครับ
แล้วเราก็จะเปิดให้คนอื่นเขาเข้ามากวาดเข้ามาเอาไว้นู่นเอาไว้นี่ก็ไปอีกนะครับ มันมันมันเป็นเรื่องที่ผมอยากจะพูดนะครับว่าผู้บริหารประเทศนักการเมืองนะมันเปิดมันเปิดเสรีทีไรบ้านเมืองประเทศไทยคนไทยบรรลัยทุกที นะครับ
ครับ
จำอาจารย์จำได้ไหมตอนที่ เปิดเสรีการเงิน
ครับ
นะ บรรลัยไปเท่าไหร่ไอ้พวกจอซอรอสไอ้พวกคนไทยขายชาติไอ้พวกกิจการการเงินทั้งหลายมันมาปล้นประเทศไทยสมัยนั้นนะคนไทยต้องหมดเนื้อหมดตัวไปเท่าไหร่
ครับ
ขึ้นศาลไปก็ต้องสองสองล้านกว่าคดีอ่ะ นะ
ครับ
ทรัพย์สินถูกยึดอยู่กันอะไรไปก็เพราะไอ้พวกนี้แหละนะครับ นะ
จริงๆแล้วทุนเสรีเนี่ยมันดีหรือไม่ดีครับ
มันมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะแต่ว่าเราต้องมีความพร้อมนะครับแล้วเราต้องแข็งแกร่งพอ
ครับ
นะ
ครับ
ถ้าเราไม่แข็งแกร่งพอแล้วก็มีมีนักการเมืองสั่งกระบวยเข้าไปอีก นะครับ
ครับ
บริหารประเทศแบบ เล่นละครลิงอะนะ ไม่ยิ่งกับลิเกนะละครลิง
ครับ
นะ
แต่นี้ความความแข็งแกร่งที่ท่านว่าเนี่ยใช้ตัวชี้วัดจริงๆเนี่ยคือ รายได้ของประชาชนอาชีพของประชาชน
คือ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่เลยไอ้จี
ครับ
ดี พี บ้าบอพวกนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ของจริง นะ ความมั่นคงความอยู่ดีกินดีของประชาชน คือสิ่งที่วัด นะครับ
ครับ
ว่าความพร้อมของประเทศชาติมีที่ไหน นะฮะ ชาวไร่ชาวนานะครับมีความอยู่ดีกินดี นะ
ครับ
ไม่มีหนี้สินมาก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 มายนะครับ ครูนะไม่มีหนี้สินกันมากมายนะมีชีวิตอยู่ที่ดีแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขทุกชีวิตทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ผู้ที่ขับรถรับจ้างนะหรือเป็นงานอะไรๆต่างๆทั้งหลายเนี่ย จะต้องมีชีวิตอยู่ที่ดีมีความมั่นคงครอบครัวต้องมั่นคง นะครับ สังคมก็มั่นคง
ครับ
สังคมมั่นคงประเทศชาติก็มั่นคง นะฮะแต่นี่ สังคมครอบครัวก็แย่
ครับ
นะครับ เอาอย่างง่ายๆนะฮะ อย่างตลาดเนี่ยนะครับ แม่ค้าพ่อค้าเมื่อสมัยก่อนนี้ ปู แม่เอ่ยป้าเอ่ยยายเอ่ย นะ เคยขายผักขายไข่ขายอะไรต่ออะไรได้
ครับ
นะครับ วันนี้ไม่ได้ตลาดสดเหมือนกับป่าช้า เพราะมันมีไอ้ร้านค้ายาข้ามชาติเนี่ยมันมาตั้งอยู่ นะฮะ
ครับ
เมื่อสมัยก่อนนี้เคยมีร้านเล็กร้านน้อยต่างๆตามซอกตามซอยตามอะไรต่างๆก็ต้องปิดตัวเองไปเพราะไปแข่งกับมันไม่ได้ทุนมันหนากว่า
ครับ ครับ
นะ ไอ้เด็กไทยที่เคย เติบโตมาด้วยการรู้จักค่าของเงินรู้จักการทำมาหากินตั้งแต่เด็ก เพราะช่วยขายของช่วยทอนตังช่วยแม่ช่วยขายของอะไรวันนี้สภาพสังคมนี้กำลังจะหมดไป
ครับ
ซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ นะ นี่ครับเพราะว่าเรามีรัฐบาลผมเรียกรัฐบาลสังกบวยทั้งหลายเนี่ยนะทั้งทั้งที่ผ่านผ่านมา หลายสิบปีเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะปกป้องประเทศชาติประชาชนแล้วยังคิดจะไปทำที่ประเทศอื่น
ครับ
ผมเท่าที่ผมได้ยินมานะฮะมีละมีบริษัทขนาดใหญ่ของเมืองไทย นะที่ไปจะคิดจะไปเปิดร้านค้า สะดวกซื้อ
ครับ
ที่อย่างอินโดนีเซียหรือที่ไหนก็ไม่ทราบนะ แล้วปรากฏว่าที่นั่นเขาไล่ออกเลย
ครับ
นะเพราะประชาชนก็รู้จักตื่นตัวเขามีรัฐบาลที่เข้มแข็งที่จะรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะครับ แล้วก็มันก็ไอ้ไอ้พวกนักการเมืองบางคนมันก็เลวมันก็ไป ไปหลอกคนไทยว่าเราต้องทำตาม ดับเบิลยู ที โอ
ครับ
นะเรามีข้อผูกพันที่จริงไม่ไม่ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้นเลย มีทางออกให้เสร็จเลย ดับเบิลยู ที โอ เขาไม่ได้บังคับนะครับแต่พวกมันเองเนี่ยมันมันรับจ้างนะไอ้พวกนักการแล้วคนไทยไม่เข้าใจ
ครับ
เวลามันมากันทีบางทีมันก็มานั่งมาเปิดห้องประชุมใหญ่นะจัดอะไรนะจัดสัมมนานะเสียไอ้คนโง่ๆก็เสียตังค์กันไปดิ
สัมมนาครับ
สองพัน สามพัน ไปฟังมันฝอย
ครับ
นะซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยคนอย่างเงี้ยนะคือคนไทยเราไม่รู้ไม่ไม่ตาม เมื่อไม่ตามก็โง่ นะครับ
นั่นหมายถึงว่าความมั่นคงในอาชีพของคนไทยก็คือถ้าคนไทย